สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงเย็นคือช่วงที่สองนะคะ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะ คลิปเมื่อกี้ค่ะคือคลิปที่สองนะคะ บรรยากาศที่นี่ก็จะ ช่วงเย็นๆนะคะ จะอ่าบรรยากาศดีมากนะคะ รถก็จะวิ่งกรุบกริบกรุบกริบนะคะ รถในซอยบ้านเรา อืม บรรยากาศดีดีมากเลยนะคะ มืดค่ะ แต่บ้านเราก็ในซอยบ้านเราก็จะปลอดภัยนะคะ เขาก็จะมี ไฟนะคะ ไฟข้างเสานะคะเนาะ เขาเรียกอะไรไฟไฟฟ้าเนาะ บ้านเราก็พัฒนาก็โอเคอยู่นะคะ การพัฒนาก็โอเคอยู่นะคะ ก็จะมีไฟความปลอดภัยก็ให้ชาวบ้านนะคะเนาะ มีไฟอยู่ข้างเสาอยู่นะคะ เห็นไหม ก็ห่างกันก็ประมาณสองต้นเงี้ยเนาะสองต้นต่อต้นหนึ่งเงี้ยค่ะ แล้วฝั่งแยกนี้ก็จะมีอยู่นะคะ ใช่ค่ะ บรรยากาศเลิศเลอมากเลยค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ เงียบ เงียบสงบค่ะ ถ้าใครชอบธรรมชาตินะคะ ก็ย้ายมาอยู่ที่นครปฐมได้เลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่เงียบสงบมากเลยค่ะ ดูสิคะ รถก็จะวิ่งกุบกรับกุบกริบกุบกริบกุบกริบ รถก็จะวิ่งกันกรุบกริบกรุบกริบนะคะ ก็จุดเดียวจุดเดิมนะคะที่ที่ ช่องสาวโย จีวร สาวโยจีวรพามาเดินเมื่อเช้าค่ะ ก็กันนะคะ นี่คือบรรยากาศช่วง อ่าช่วงเย็นนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เงียบๆนิดนึง แต่โอเคนะคะ มีแสงไฟค่ะ เดี๋ยวครับ ก็จะมีแสงไฟอยู่นะคะ นี่ตรงไหนเอ่ย นั่นค่ะ ก็จะมีแสงไฟอยู่นะคะ บรรยากาศดีดีค่ะ ข้างในก็จะเป็นซอยที่เราเดินไปนะคะสวนป่ายิ่งแล้วก็สวนเจ๊หนูนะคะ ด้านในนะคะ ในซอยนี้ก็จะมืดนิดนึง ค่ะ ก็จะเป็นธรรมชาตินะคะเนาะ ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ในซอยนี้ก็ที่เรามาเมื่อเช้านะคะเนาะ ที่เราพาไปเที่ยวสวนอ่าอะไรนะฝรั่งเนาะ จะอยู่ด้านในค่ะ ม ดูธรรมชาติช่วงเย็นนะคะเนาะเห็นไหม บรรยากาศได้มากเลยค่ะ โอเคนะคะ ฝากติดตาม ช่องอ่า สาวโยจีวอนด้วยนะคะ ช่องน้องใหม่นะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ